สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสไปซ์นะคะจะมารีวิว ของเล่นสายรุ้งนะคะ นี่มันคืออะไรเอ่ย
สายรุ้ง
จุ๊บลูกโป่งนะนี่นะคะ ต่อเป็นสายรุ้งนะคะกำลังมีสมาธิในการต่อเลยนะเป็นรูปอะไรลูก
เป็นรูปสายรุ้ง
สายรุ้งนั่นแหละเป็นรูปอะไรเหมือนรูปส้มหรือรูปอะไร รูปหัวใจไหม
ไม่ใช่ ลูกกลมเหลี่ยม
ลูกกลมเหลี่ยมเหรอ มีสีอะไรบ้างคะ บอกเพื่อนๆสิ
สีฟ้า สีส้มกับสีแดง สีเขียวชมพู สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีฟ้า สีส้ม เรน
Red โอเค เยี่ยม
อันนี้คือเล่น
โอเค ไหนเอ่ย อันนี้อะไรสีอะไรลูก
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษคือ green
Green
yes โอเค
แล้วนี้อะไร
pink
Pink
ชมพู ต่อไป pink ชมพู
แต่มันต้องต่อเพิ่มเข้าไปในนี้อ่ะ ต่อเพิ่มเข้าไปให้หน่อย ต่อเพิ่มเข้าไปให้หน่อย
ขยับออกสิครับ
แต่ไม่ช่วยต่อหน่อย
ครับครับ ขยับออก ขยับออก
อะอะไรอ่ะ
มันแน่นไป เราต้องขยับออก แล้วก็ใส่ไปในช่องว่าง
ใส่ลุงก็พังอ่ะส
ไม่พัง
ิ
ใส่ไป รูปอะไรแล้วนี่ รูปจะเป็นรูปหัวใจละ โอเค นี่นะคะสายรุ้งนะ สีสันสดใสมากเลยนะคะ จุ๊บลูกโป่งนะคะ เป็นสายรุ้งนะ สไปต่อเป็นสายรุ้งนะ Pink Red Green สีฟ้าอะไรลูก Blue Blue น้ำเงิน สีฟ้าอะไรเอ่ย
บูน้ำเงิน
Blue sky
บูเจ้าเจ้า
โอเคนะคะวันนี้ก็มารีวิว
สีส้ม
จุ๊บลูกโป่งสายรุ้งนะคะ สไปซ์เป็นคนรีวิวเองนะ
มาตรงนี้มันดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สไปซ์ด้วยนะคะ
อุ้ย บายบาย
บ๊ายบาย
จะขอไทยอีก
โอเค
ขอไทย